นั่งอึนอยู่อย่างนี้มาหลายวันแล้วเพื่อน คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราเจอเหตุการณ์ที่มันค่อนข้างจะแบบมันทำน้ำในร่างกายเราสั่นสะเทือนอ่ะก็ คือเราทำคลิปออกมาในโลกออนไลน์ใช่ปะมันก็ต้องเจอคนที่มีความคิดไม่ตรงกับเราเป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่ทีเนี้ยเนี่ยครั้งเนี้ย มันทำให้เราได้รู้อย่างหนึ่งว่าการที่เราคิดเห็นไม่ตรงกับคนบางกลุ่มคนบางคน มันมีแรงสะท้อน กลับมา หาเราซึ่งเราเนี่ย เป็นคนที่พยายามฝึกจิตฝึกใจมาตลอดแล้วเรามาเจอเรื่องแบบนี้คือเจอกับสภาวะอารมณ์ของมนุษย์ ที่มัน โต้ตอบกันอะแล้วมันมาเป็นโต้ตอบกับตัวเราอย่างเงี้ยเราก็เลยปรับอารมณ์ไม่ทัน แล้วมันก็เลยกลายเหมือนช็อก แล้วก็เลยนั่งแบบอึนๆอย่างเงี้ยจากวันนั้นมานะเว้ย มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยโลกโซเชียลบางที มันก็ไม่ยุติธรรมกับคนบางคนที่ทำคลิปออกมา ทำช่องออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า อาจจะแบบ เสนอความคิดของตัวเอง แต่ว่ามันก็มี feedback จากคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับเราอย่างเงี้ยแต่ว่า คนบางคนไม่เห็นด้วยกับอะไรบางอย่างเขาก็พูดดีเขาก็คอมเมนต์ดีแต่สำหรับคนบางคนเขาก็คอมเมนต์ออกมาแบบว่าแบบค่อนข้างหนักไปทางแบบรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเจออะไรแบบนี้ เราคิดว่า เฮ้ยมันน่ากลัวคนคนนึงอ่ะไม่รู้จักกันเลยอ่ะบางทีอ่ะและถ้าเรารู้จักกันจริงๆเราอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันคล้ายๆกันก็ได้เพียงแต่ว่าเรื่องเนี้ยเราอาจจะมีมุมมองที่มันไม่เหมือนกันแต่ว่าเพียงเรื่องเพียงเรื่องเดียวอ่ะเว้ยมันก็ทำให้คนคนนึงเกลียดกันได้ในโลกโซเชียลอ่ะ ซึ่งเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็แบบว่าค่อนข้างจะสะเทือนใจกับอะไรที่มันแบบแรงๆแบบนี้เราก็เลยอึ้งอึน อยู่อย่างนี้ประมาณ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงตอนเนี้ย ก็ยังพยายามปรับจิตปรับใจตัวเองให้มันอยู่ใน ความคลื่นของความสงบอยู่ให้กลับมาอยู่จุดเดิมของตัวเองให้อยู่ในความสงบเหมือนเดิม แต่เราว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ต้องใช้เวลา อีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละกว่าเราจะกลับมาเหมือนเดิมแต่ตอนนี้คืออารมณ์ก็คือแบบว่า ไม่อยากยิ้ม ไม่อยากหัวเราะไม่ได้อยากเสียใจหรือไม่ได้อยากจมปลักอยู่กับอะไร แต่อยากอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเงียบๆอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเว้ย เราก็ต้องทำงานทุกวันใช่ปะ เราก็ต้องทำงานเจอคนอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว เราก็มาค้นพบอีกอย่างหนึ่งเว้ยคนเราอ่ะ ไอ้คนที่เขาบอกว่ามันเป็นโรคซึมเศร้านะ จริงแล้วบางทีมันก็ไม่ได้ซึมเศร้านะมันอาจจะเป็นเหมือนเราก็ได้ เหมือนกับ มีบางอย่างที่เราต้องปรับจิตปรับใจกับตัวเองเราก็พยายามปรับกับตัวเองใช่ป่ะพอเราต้องไปทำงานเราก็ต้องแบบ ยิ้มให้กับ ผู้คนยิ้มให้กับ สังคมอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมานึกถึงคนที่แบบเขาฆ่าตัวตุยอะไรเงี้ยคือ ดูภายนอกคนภายนอกเหมือนเขาไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยอย่างเงี้ย เราก็มาเข้าใจอารมณ์นี้เว้ย คือ อ่ะต่อ คือ บางทีอ่ะ คน พอเราเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ปะเราก็พยายามแบบ ปรับจูนจิตใจอยู่กับตัวเราเองเนี้ยมันคนที่แบบมันฆ่าตัวตุยแบบมันคงจะปรับพยายามปรับแล้วปรับอีกนึกออกปะ ปรับแล้วปรับอีก แก้แล้วแก้อีกแต่มันแก้ไม่ได้แต่ว่าด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่แล้วหลายๆอย่าง มันสอนให้เราว่าเราต้องดูแลจิตใจตัวเองดูแลอะไรอย่างเงี้ย แล้วจนมันวันหนึ่งมันไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยไม่ไหวก็รู้อยู่แต่ตัวคนเดียวอย่างเงี้ยนึกออกปะคนภายนอกก็เลยดูไม่ออกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเงี้ยอันนี้เราคิดเอาเองนะ สำหรับจิตใจเราตอนนี้คืออ๋อ น่าจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่าสำหรับคนที่เขาฆ่าตัวตุยอะไรเงี้ยแล้วคนภายนอกมองไม่ออกเลยว่ามันเป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นโรคซึมเศร้าก็ไม่เคยมีอาการให้ใครเห็นเนี่ยมันไม่ใช่โรคซึมเศร้าไงมันเป็นการแบบพยายามปรับจิตปรับใจแล้วแต่มันทำไม่สำเร็จ แล้วก็เลยตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเองอย่างเงี้ย แต่แล้ว เราก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยแล้วเราออกมาทำคลิปเนี่ยทำช่องสร้างตัวตนเพื่ออะไรวะ เราก็มาถามตัวเองไงว่าแล้วเราจะไปไงต่อวะ เราจะทำช่องต่อไหมหรืออะไรยังไงเนี่ยอันเนี้ยเราก็มาถามตัวเองไหมแล้วก็ได้คำตอบว่าการที่เราลุกออกมาทำช่องเนี่ยเพราะว่า เราต้องการจะ สื่อสารเพื่อเล่าประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาให้เพื่อนๆได้ฟังบางอย่างมันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้คนก็ได้ที่เขาไม่รู้อะไรเงี้ยเขาจะได้แบบ ระวังตัวหรือว่าต้องเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือนี่คือจุดประสงค์ อันที่สองก็คือว่าเราอ่ะอยาก ทำช่องเราอยากสร้างตัวตนเพื่อขายของอยากขายของได้ ตรงๆอยากขายของได้อย่างเงี้ยคืออยากให้คนเชื่อมั่นในตัวเราตัวตนของเราว่าเฮ้ยตัวตนของเราเป็นอย่างนี้นะเป็นคนที่เชื่อถือได้คนหนึ่งนะแล้ว เวลาซื้อของอะไรจากเราก็ได้เขาจะได้มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย จุดประสงค์เราก็มีแค่นี้เสร็จแล้ววันเนี้ยเรามาเจอเหตุการณ์เนี้ยเราก็ถามตัวเองว่าแล้วเอาไงอ่ะไปต่อดีไหมอย่างเงี้ยหรือจะไปต่อยังไงหรือว่า เราต้องทำช่องยังไงวะเพื่อที่ว่าแบบว่า มันจะได้ไม่ต้องไป เกิดปัญหาแบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีกคือการต้องมารับแรงกระแทกจากสังคมผู้คนอะไรที่แบบว่า คิดเห็นไม่ตรงกับเราแล้วแบบว่าต้องจะมาเจออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการปรับจิตปรับใจในครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ จะปรับจูนกลับมาได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะจ๊ะเนี่ยหลายวันแล้วเราก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่นิ่ง จิตยังไม่นิ่งมากพอตอนเนี้ย แต่เราก็ คิดถึงช่องนะคิดถึงว่าอยากทำคลิปลงอยากทำอะไรลงเหมือนเดิมนะแต่ว่าอย่างนี้แหละก็คือที่หายไปก็คือว่าเนี่ยยังปรับสภาพจิตใจตัวเองอยู่ว่า ไม่รู้ว่า จะ ทำช่องไปในทิศทางอะไรยังไงต่อเพราะมันมีคนกลุ่มหนึ่งบนโลกใบนี้ที่พร้อมจะ ติ ต่อว่าคนคนหนึ่งที่ไม่รู้จักกันเพียงแค่ดูคลิปเขา เธอไม่สวยนะเธอไม่หล่อนะ เธอเตี้ยสูงต่ำดำขาวอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีคนประเภทเนี้ย ถ้าทำออกมาโลกโซเชียลเราก็ต้องเตรียมใจรับมือกับคนกลุ่มนี้ใช่ป่ะ คนกลุ่มที่ไม่พร้อมจะให้กำลังใจใครเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็พร้อมที่จะเหยียบคนอื่นด้วยซ้ำ เราก็ต้อง ทำจิต ทำใจรับมืออะไรเรื่องอะไรแบบนี้เราก็เลยคิดว่าตอนนี้เราจะเป็นไปในแนวทางยังไงต่อเพื่อน คือ FC ของเราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เราก็พยายามคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงต่อ จะไปต่อหรือ พอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย FC ใครมีอะไรก็เสนอความคิดมาได้นะ